สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ ผมที่ติดตั้งแอปใน Google Play Store ไม่ได้ครับ ปัญหาก็คือนะครับเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ ดูเหมือนว่านะครับแอปอื่นๆกำลังบล็อกอยู่นะครับ ก็คือจะเด้งแบบนี้ครับ แอปอื่นๆกำลังบล็อกไม่ให้เข้าถึง Google Play Store นะครับโปรดปิดแอปที่นะครับผมซ้อนอยู่หรือทั้งหมดครับที่อาจจะแสดงทับกันนะครับเนี่ยครับจะขึ้นมาแบบนี้เนาะก็ถ้าใครเป็นปัญหานี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ง่าย ๆ ครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ คลิกซ้ายด้านล่างครับเป็นปุ่มนะครับ หรือเป็นสัญลักษณ์นะครับ สี่เหลี่ยมด้านซ้ายเนาะด้านล่างสุดเราก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ปิดแอปทั้งหมดเลยนะครับ ปิดนี่คือหมายถึงว่ากากบาทปิดไปเลยนะครับ พอคุณผู้ชมกากบาทปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคราวนี้ก็ลองเข้าไปที่ Play Store อีกรอบนะครับ หลังจากที่เราปิดโปรแกรมทั้งหมดไปแล้วนะครับ หรือแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วหรือทั้งหมดเลยก็ได้ครับ คราวนี้เรามาเปิด Play Store นะครับ ผมแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการติดตั้งนะครับ พอเข้าไปแล้วก็ให้เรากดติดตั้งพอเรากดติดตั้งคราวนี้นะครับ ทาง Play Store เขาก็จะทำการติดตั้งให้เราเลยนะครับ โดยที่ไม่มี pop-up ขึ้นมาแบบเดิมแล้วนะครับผม โดยการที่ว่าโปรแกรมบางโปรแกรมอาจจะบล็อกเราหรือแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันทับกันอยู่นะครับ ไม่ขึ้นแบบนั้น เขาก็ติดตั้งนะครับ แล้วพอติดตั้งเสร็จนะครับ เขาก็ให้เราเปิดใช้งานโปรแกรมได้เลยนะครับ หรือแอปพลิเคชันได้เลยนะเพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้วครับ ปัญหาที่เป็นกันเยอะมากนะครับผมแล้วก็inbox เข้ามาถามกันเยอะมาก จริง ๆ ปัญหานี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่เราเปิดแอปพลิเคชันหลายแอปนะครับ แล้วมันจะมีแอปพลิเคชันบางแอปนะครับ ที่ไปทับซ้อนกันนะครับ แล้วทำให้ Play Store นะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือติดตั้งได้ มันจะทำการบล็อกนะครับ เพราะว่าเหมือนแอปไปทับกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นกันเยอะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ปิดโปรแกรมหรือปิดแอปพลิเคชันนะครับ บางครั้งใช้เสร็จแล้วก็ปัดไปนะครับ แล้วจริง ๆ ถ้าเราปัดไปแบบนั้นอะแอปเขาไม่ได้ทำการหยุดหรือปิดไปนะครับ เขาก็ยังเปิดอยู่ยังทำงานอยู่นะครับ เลยส่งผลให้บางครั้งตอนเราเล่นมือถือเครื่องจะอืดนะครับ เป็นกันเยอะนะครับ เครื่องจะอืดนะครับ ปัญหาเบื้องต้นเลยที่ต้องการแก้ก็คือ ให้เราทำการปิดโปรแกรมนะครับ ที่ไม่จำเป็นออกแบบนี้ครับ แล้วก็มาใช้ Play Store นะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สเปคของมือถือไม่สูงมากนะครับ ผมลองใช้วิธีนี้แล้วจะยืดการใช้งานของเราได้แบบดีเลยนะครับ กับการใช้งานมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ผมก็เลยมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ถ้าติดปัญหานี้อยู่ลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้ครับ ก็นะครับคลิปวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แก้ปัญหาอะไรรีวิวอะไรเกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีสวัสดีครับ